มากับข้าวเช้าวันนี้ เดี๋ยวต้องรีบไปส่งออเดอร์ของใครบ้าง
วันนี้ปทุมมาพี่เมย์พี่เป็กแล้วก็พี่ดาวสาขาพิจิตรมา เอ้ยศูนย์กระจายศูนย์กระจาย
ศูนย์กระจายพิจิตรกับศูนย์กระจายปทุมคลอง5เฮ้ยอะไร
เปิดก็เข้าสองรอบแล้วนะ
อันนี้อะไรปึ๊บ
ใช่ไหม น้ำพริกอะไร
น้ำพริกกระแปะ
น้ำพริกกะปิกะปิ
อ๋อนี่ก็ โอ้ย
อันนี้ข้าวเสาให้ไม่ใช่ป่ะ
ได้กลิ่นข้าวหอมมากอ่ะ
หอมไหมโอ
ได้กลิ่นข้าวเหมือ้นข้าวหอมอ่ะ
ย นี่ ดอกแคนะ
ดอกแค ดอกแคทอดแล้วก็ปลาทู
โอ้ย ปลาท
โหก็วันนี้กับูข้าวแบบว่าโคตรน่ากินมาก
น้ำพริกปลาทู ไอผักทอดตา กับข้าวเยอะมากตากินข้าวด้วยกันยายด้วย
ตายข้าวยัง กินแล้ว
ยายมาเร็วแซ่บๆยายมาเร็วแซ่บๆ <laughs> โอ้ย มันมีไอ้เขาความจริงเขามีซ่อมให้เรานะแต่เราไม่ถนัดไงเนี่ย